ดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบิตคอยน์ค่ะ คือถึงแม้เราจะเห็นข่าวราคาขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา แต่ว่าเบื้องหลังความเคลื่อนไหวพวกนั้นนะคะ มันมีอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจกว่านั้นเยอะเลย จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะคะ ทั้งเรื่องประวัติ แนวคิดแล้วก็ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น เราจะมาลองดูกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วบิตคอยน์มันคืออะไรกันแน่ มันทำให้นึกถึงแบบว่ายุคแรก ๆ ของบัตรเครดิตเลยนะคะ
อืม
ตอนนั้นคนยังชินกับเงินสด พอมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาก็จะงง ๆ กันหน่อยบิตคอยน์นี่อาจจะเป็นวิวัฒนาการขั้นต่อไปของเงินหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจนะครับทำให้เห็นภาพดี ถ้ามองย้อนไปเนี่ย เงินก็เปลี่ยนรูปแบบมาตลอดนะครับ จากสมัยก่อนเป็นโลหะมีค่าอย่างทองคำมาสู่ระบบ Bretton Woods ที่ผูกกับทองคำจนกระทั่งNixon Shock ปี 71 ที่ยกเลิกการผูกค่าเงินกับทองคำไปเลย ก็เลยเกิดเป็นเงิน fiat แบบที่เราใช้กันทุกวันนี้
อ๋อค่ะ
ซึ่งมูลค่ามันก็ขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือของรัฐบาลล้วนๆเลย ไม่ได้มีอะไรค้ำประกันจริง ๆ จังๆ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเรามาเจาะที่ตัวบิตคอยน์กันเลยนะคะ มันเป็นทั้งสกุลเงินดิจิตอลแล้วก็เป็นเครือข่ายการชำระเงินด้วย หลายแหล่งข้อมูลเปรียบเหมือนว่าเป็นการส่งทองคำดิจิตอลผ่านอินเทอร์เน็ตเลย คือส่งมูลค่าหากันได้โดยตรง
ครับ
ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องมีใครมาอนุมัติหรือมาหยุดยั้งได้
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่มันต่างจากระบบการเงินปัจจุบันมาก ๆ เลย อย่างแรกคือเรื่องการกระจายศูนย์ หรือ decentralization
ค่ะ
คือมันไม่มีเซิร์ฟเวอร์กลาง ไม่มีใครเป็นเจ้าของคนเดียว ข้อมูลธุรกรรม หรือที่เรียกว่าบล็อกเชนเนี่ย มันถูกเก็บเป็นสำเนาไว้ในคอมพิวเตอร์เป็นหมื่น ๆ เครื่องทั่วโลกเลย
อืม เหมือน BitTorrent เหรอคะ
คล้าย ๆ กันครับทำให้ระบบมันทนทานมาก ไม่มีจุดเดียวที่ล่มแล้วทุกอย่างพังไปด้วย single point of failure แล้วก็ยากมากที่จะมีใครสั่งปิดระบบได้
อ๋อ ค่ะ แล้วเรื่องความจำกัดล่ะคะ อันนี้ดูจะต่างจากเงิน fiat แบบชัดเจนเลย
ชัดเจนมากครับ เงิน fiat เนี่ยธนาคารกลางอยากจะพิมพ์เพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้ตามนโยบายเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่บิตคอยน์เนี่ยถูกออกแบบมาด้วยคณิตศาสตร์ ด้วยการเข้ารหัส ให้มีจำนวนจำกัดแค่ 21 ล้านเหรียญเท่านั้น
ไม่มีเพิ่มได้อีก
ไม่มีทางครับ การจะสร้างเหรียญใหม่หรือที่เรียกว่า mining เนี่ย มันต้องใช้พลังงาน ใช้พลังประมวลผลมหาศาลเลย ในกระบวนการที่เรียกว่า proof of work เปรียบเหมือนต้องออกแรงขุดทองคำจริง ๆ นะครับ มันเลยเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีจำกัดในตัวเอง
อืม แล้วก็การทำธุรกรรมแบบ peer to peer ก็คือเราส่งเงินหากันได้เลยไม่ต้องผ่านธนาคารหรือพวก payment gateway
ถูกต้องครับ ผู้ใช้ควบคุมเงินของตัวเองได้เต็มที่เลย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันเปิดโอกาสเยอะมาก อย่างที่ข้อมูลระบุไว้นะครับ คือเรื่องการเข้าถึงบริการทางการเงินสำหรับคนเป็นล้านๆเลยที่ไม่มีบัญชีธนาคาร โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนา บิตคอยน์อาจจะเป็นเครื่องมือให้เขาก้าวข้ามข้อจำกัดตรงนี้ไปได้เลย
อืม ก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีเรื่องการต้านทานการเซ็นเซอร์ด้วยใช่ไหมคะ อย่างในบางประเทศที่ค่าเงินผันผวนมาก หรือรัฐบาลควบคุมเข้มๆ อย่างเวเนซุเอลา ไนจีเรีย อะไรแบบนี้
ครับ
บิตคอยน์ก็กลายเป็นทางเลือกให้คนเก็บรักษามูลค่า หรือทำธุรกรรมได้ แต่แน่นอนก็ไม่ใช่ทุกคนจะมองบิตคอยน์นี้แน่ดีเนาะ
ใช่ครับ
ข้อมูลที่เราดูกันมา ก็มีมุมมองที่ต่างกันสุดๆเลย อย่างเจมี่ดีมอนจาก JP Morgan ที่เคยวิจารณ์แรงๆ ว่าเป็นการฉ้อโกง ขณะที่อีกฝั่งก็มองว่านี่คือการปฏิวัติระบบการเงินเลยทีเดียว
ครับ มุมมองต่างกันสุดขั้วจริง ๆ สะท้อนว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก แล้วศักยภาพของมันอาจจะไปไกลกว่าแค่เรื่องเงินด้วยนะครับ หน่วยย่อยที่สุดของบิตคอยน์ที่เรียกว่าซาโตชิเนี่ย มันสามารถเขียนโปรแกรมให้ใช้แทนมูลค่าอย่างอื่นได้ ตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนเองก็อาจจะเอาไปใช้ยืนยันกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์อื่น ๆ ได้ด้วย
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่นโฉนดที่ดิน เพชรทองคำหรือแม้กระทั่งใช้ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง โดยที่ไม่ต้องมีหน่วยงานกลางมาคอยรับรองเหมือนเดิม
ฟังดูมีศักยภาพมากเลยค่ะ แต่มันก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างเรื่องราคาที่ยังผันผวนสูงอยู่
ครับ
พูดถึงกันบ่อย
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ scalability หรือการขยายขนาดรองรับธุรกรรมเนี่ยเป็นความท้าทายจริง แต่ก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดนะครับ อย่างเทคโนโลยีชั้นที่ 2 หรือ Layer 2 อย่าง Lightning Network เนี่ยก็เข้ามาช่วยให้ธุรกรรมมันเร็วขึ้น แล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกลงมากๆ
อ๋อค่ะ
ซึ่งอาจจะเปลี่ยนวิธีการใช้ Bitcoin ในชีวิตประจำวันสำหรับการจ่ายเงินเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้เลย ส่วนเรื่องความผันผวนก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
แล้วเรื่องที่ภาครัฐจะเข้ามาเกี่ยวข้องล่ะคะ มีความกังวลไหมคะว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนอาจจะถูกเอาไปใช้ในทางตรงกันข้ามกับอุดมการณ์ดั้งเดิมของบิตคอยน์อย่างเช่น การสร้างสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางหรือ CBDC นะคะ
เป็นข้อกังวลที่มีเหตุผลเลยครับ หลายประเทศกำลังศึกษาเรื่อง CBDC กันอยู่ ซึ่งมันก็อาจจะเพิ่มประสิทธิภาพการชำระเงินได้จริง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเพิ่มอำนาจให้รัฐในการสอดส่องและควบคุมทางการเงินมากขึ้นไปอีก
อืม
ซึ่งมันก็จะขัดกับหลักการกระจายอำนาจ และความเป็นส่วนตัวที่บิตคอยน์พยายามจะนำเสนอ มันเหมือนเป็นการปะทะกันระหว่างแนวคิดเรื่องอิสรภาพทางการเงิน กับการควบคุมโดยส่วนกลางอะครับ
สรุปได้ว่าบิตคอยน์นี่เป็นมากกว่าแค่สินทรัพย์เก็งกำไรนะคะ แต่เป็นเทคโนโลยีที่กำลังท้าทายแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องเงิน ความไว้วางใจ แล้วก็อำนาจควบคุมในโลกการเงินเลย
ใช่ครับ มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญโดยเฉพาะกับคนที่เข้าไม่ถึงระบบธนาคาร หรือคนที่อยากมีทางเลือกอื่น นอกเหนือจากระบบการเงินแบบเดิมๆ มันท้าทายให้เราคิดใหม่เลยครับว่า จริง ๆ แล้วเงินในศตวรรษที่ 21 เนี่ย มันควรจะมีหน้าตาและทำงานยังไง
น่าสนใจมากค่ะ สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดต่อนะคะ ก็คือในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนโลกการเงินไปเร็วมากขนาดนี้ เรากำลังเดินไปสู่อนาคตที่ให้อิสระทางการเงินกับผู้คนมากขึ้น หรือกำลังสร้างระบบที่รวบอำนาจการควบคุมไว้ที่ส่วนกลางมากกว่าเดิมกันแน่ แล้วใครกันที่จะเป็นคนกำหนดทิศทางนั้น